ใช้ปุ๋ยสูตรอะไร พืชถึงงามและติดดอกออกผลอย่างต้นพริกนี่ครับ และมดแมลงศัตรูพืชไม่มารบกวนเลยครับพริกดกจริงแบบนี้ต้องใช้สูตรนี้แล้วครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชทุกชนิด โดยเฉพาะต้นพริกนะครับทำให้ต้นพริกติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้ เราใช้สูตรนี้กันเลยครับ และยังไล่มดและกำจัดมดแมลงต่างๆ ได้ผลดีเลยครับ เราจะมาใช้ตัวนี้เลยครับ แกลลอนใหญ่ๆแบบนี้ แต่เราใช้แค่เพียงฝาเดียว นี่คือน้ำยาล้างจานไล่มดแมลงต่างๆ ได้ผลดีเลยครับ ใส่ลงไปในน้ำจำนวน 10 ลิตรเลยครับ แล้วเราจะมาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังสามารถทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตดี รากหาอาหารได้ดีนะครับ และเร่งรากได้ผลดีเลยครับ เพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมาก ดูข้างขวดดิครับ เขียนไว้ว่ามีวิตามิน B12 สูง วิตามิน B6 นะครับจำนวนมาก ได้ผลดีเลยครับ ในการบำรุงต้นพืช ใช้สูตรนี้เลยครับ สำหรับน้ำ 10 ลิตร เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามินต่างๆ ลงไปนะครับ ประมาณครึ่งขวดเลยครับ เราอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าในการบำรุงต้นพืชทุกชนิด เราจะต้องค่อยๆบำรุงไปนะครับ ไม่งั้นต้นพืชเราจะแคะแกนได้ครับ แล้วเรามาคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับ สูตรนี้สามารถใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดนะครับ ไม่เฉพาะต้นพริกอย่างเดียว ต้นพืชหลาย ๆ อย่างใช้ได้เลยครับ ปลอดภัยและไม่ทำให้ต้นพืชของเราเสียหาย ดูสิครับ การใช้ปุ๋ยสูตรนี้ในการบำรุงต้นพืช เราใช้ได้ทั้งวิธีลดลาดไปที่ต้นพืช และวิธีการฉีดพ่นไปที่ต้นพืชนะครับ เมื่อเรามีเครื่องฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ ในการฉีดพ่นไปที่ต้นพืช เราใช้ได้เลยครับ เมื่อต้นพืชของเรากำลังเริ่มติดดอกออกผลนะครับ เราใช้น้ำยาสูตรนี้ หรือว่าปุ๋ยสูตรนี้ในการบำรุงต้นพืชทางใบก็ได้ครับโดยวิธีการฉีดพ่น และในการไล่แมลงศัตรูพืช โดยวิธีการฉีดพ่นแบบนี้ก็ได้ผลดีเลยครับ ถ้าต้นพืชของเรากำลังติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ เราจะต้องบำรุงต้นพืชอย่างดีเลยครับ และไล่มดแมลงต่างๆ จากต้นพืชของเราไปเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้และน้ำยาในการไล่แมลงสูตรนี้นะครับ เราทำขึ้นใช้เองแบบง่ายๆ ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ การบำรุงต้นพืชทางใบและการไล่มดแมลงนะครับ ไปที่ต้นพืช เราจะใช้วิธีการฉีดพ่นไปที่ต้นพืช อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะครับ ในระยะเวลาที่ต้นพืชกำลังติดดอกออกผลแบบนี้เลยนะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำน้ำยาหรือว่าปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ไปบำรุงต้นพืช โดยวิธีการฉีดพ่นและวิธีการลดราดไปที่ต้นพืชนะครับ ไล่มดแมลงได้ผลดีเลยครับ ในการลดราดไปที่ต้นพืช ด้วยน้ำยาหรือว่าปุ๋ยสูตรนี้นะครับ เราใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด โดยวิธีการลดราดแบบนี้นะครับ ถ้าต้นพืชเรากำลังติดดอกออกผลแบบนี้ เราลดราดไปที่บนต้นพืชแบบนี้เลยครับ เมื่อน้ำยาโดนใบพืชแบบนี้แล้วนะครับ มดแมลงศัตรูพืชทั้งหลายจะไม่มารบกวนเลยนะครับ และอีกอย่างหนึงนะครับ เมื่อเราลดราดไปที่ต้นพืชแบบนี้แล้วนะครับ น้ำยาจะลงสู่ด้านล่าง ลงสู่พื้นดินแบบนี้นะครับ ต้นพืชของเราก็จะได้ปุ๋ยทางพื้นดินด้วยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรปุ๋ยที่เราทำขึ้นใช้เอง นอกจากจะบำรุงต้นพืชได้แล้วนะครับ ยังไล่มดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีเลยครับ